ให้เห็นเวลานักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยเวลาเขาเห็นความสะอาดเขาไม่กล้าทิ้งนะ ลูกค้าหลายคนไม่รู้เลยนะว่าตัวเองกำลังทานผักออร์แกนิกอยู่ หลายท่านไม่รู้เลยนะว่าเขากำลังทานไข่อารมณ์ดีอยู่เพราะไก่เราไม่ได้ไปถูกกักขังอยู่ในซองเล็กๆแล้วก็สั่งให้กินอาหารแล้วก็ไก่แล้วก็ไข่ออกมาเลยไม่ใช่เราก็นึกถึงสิ่งแวดล้อมแม้กระทั่งว่า
ครับ
ชีวิตที่สัตว์อยู่เนี่ยเขาต้องอยู่แบบมีคุณภาพแล้วเห็นไหมหมาที่นี่อยู่ในทุ่งหญ้า
ครับ
ถามว่าเอ๊ะเราไม่กลัวมันวิ่งหนีไปบ้านอื่นเหรอไม่เป็นไรเขาไปเดี๋ยวเขาก็มาขอเพียงแต่ว่า
<laughs> อืม
ม้าเราต้องไม่ไปทำร้ายเพื่อนบ้านไม่ไปกัดกินพืชผักที่เขาปลูกอยู่อะไรเงี้ย
ครับ
คือมันต้อง อยู่ร่วมกันระหว่างเรากับเพื่อนบ้านกับคนรอบข้างมันต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน
ครับ ครับ
เยียวยากันเอง
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Lighthouse Drive Thru นะครับ แบบไม่ปกตินะครับ เพราะวันนี้ผมก็จะเป็น MC host ของ อาทิตย์นี้แล้วกันนะครับ แต่ว่าวันเนี้ยแขกผู้เชิญของผมก็คือ ใครนะ ใครดีครับคุณพ่อ
สวัสดีครับ
ไม่ใครดีครับ ถามพ่อ
เป็น เราเนี่ยแหละครับ
อ๋อ พ่อใช่ไหมครับ อ๋อ โอเคได้ครับ
ใช่เป็นพ่อเองนี่แหละเป็น
<laughs>
guest พิเศษของ The Lighthouse Drive Thru วันนี้ใช่
อืม
เพราะว่าช่วงนี้ช่วง ล็อกดาวน์ครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้ว เอาเป็นว่าการเดินทาง Lighthouse Drive Thru จำเป็นต้องเป็น ภายในครัวเรือนแล้วกัน
ใช่
อืม
ถ้างั้นก็คำถามที่ถามนี่ก็คือถามแบบไม่อั้นเลยนะครับใช่ใช่ใช่ไม่มันไม่มีคำถามตรงๆนะแต่ว่าอยากให้เดี๋ยวเปิด
<laughs> เอาเลยเหรอ จริงเหรอ หรือว่า เออโอเค
เผยอีกมุมมองหนึ่งให้กับแฟนๆรายการแล้วกัน เพราะว่า เมื่อวานน่ะเพิ่งโดนทักมาว่ารู้มีป้าคนหนึ่งเขาเดินเข้ามาว่า เออ รู้เปล่า ป้าไม่ใช่แฟนนูโวนะ แต่เป็นแฟนละครของคุณพ่อแต่จริงๆแล้วไม่เคยดูมาก่อนเลยเนี่ยพูดถึงเรื่องการ
อืม
acting หรือ actor หน่อยเพราะแค่ทุกคนก็รู้จักการเป็นนักร้อง actor อะไรแบบนี้แล้วแหละ
อืม
เจ้าของ Splash แต่ว่าอันนี้ส่วนตัวอยากรู้เรื่อง acting life ของคุณพ่อมั่ง
ดีมากเรื่องแรกของพ่อเนี่ยคือเรื่อง ช่างมันฉันไม่แคร์
ครับ
เคยได้ยินไหม
ไม่เคยครับ
พ่อเล่นเป็น สามีของคุณสินใจหงไทยในเรื่องอีกเรื่องนึงคือบ่วงหงส์เป็นพ่อเลี้ยง
อืม
เป็นเจ้าของโรงแรม
อืม <laughs>
ก็เนี่ยก็คือบทบาทที่เล่น การแสดงต่อจากนั้นมาก็เป็นไม่เรียงนะเพราะว่าจำไม่ได้สัมปทานหัวใจจำเลยรักแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ
น่ะ อืม
เล่นละครเวทีด้วย
อ่ะฮะ
มิวสิควลเรื่องแรกคือเรื่องวิมานเมือง
โอ้โหก็เยอะเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเยอะเยอะคิด
เออเยอะเยอะ
แต่ว่าถ้าจะให้ดีๆเลือกว่า เป็นนักร้องกับนักแสดงจะเลือกเป็นอะไร
ให้เลือกไปเลยเหรอ
Yeah, only one.
อ๋อเนี่ยนักร้องแน่นอน
นักร้องใช่ไหมอืมใช่ใช่เข้ากับดีสุดแล้ว
นักร้องแน่นอน พ่อเข้ามาในวงการเนี่ยก็มาจากการเป็นนักร้องจริงๆ
อืม
พ่อเป็นนักร้องมาก่อนเข้าวงการนะ คือที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา
อือฮึ
และเคยไปประกวดร้องเพลง อยู่วงชื่อวง Mad Dog Blue ก็จะร้องเพลงแล้วไปประกวดที่เกาะลอยได้ที่หนึ่ง
อืม
แล้วก็ออกมาอยู่แล้วก็มาเจอ อาโจอากล้องอาสุอาใหม่ปีเตอร์
อ่ะ เรียบร้อย ก็เป็นวงนูโวเอ๊ะ
เป็นนูโว
ไม่เคยเห็นรูปของไอดีมาก่อนเลยตอนเด็กๆอ่ะหน้าตาเป็นยังไงอ่ะไม่รู้เลยเนี่ย
<laughs> รูปภาพตอนเด็กๆมีนะแบบตอนเล็กๆเลย
อ่าใช่
แต่ไม่ได้เกิดที่อังกฤษ
เป็นคนเดียวที่เกิดที่ประเทศไทย
เกิดที่เมืองที่ประเทศไทย
ใช่
ใช่นิสัยตอนเด็ก
อืมอันนี้อยากรู้มากเลย
พ่อ มีความเป็นสกายมากเป็นคนที่จะทำอะไรที่สุดกู่ตลอดเวลา เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันน่าประจนภัยไปหมดนะสำหรับพ่อพ่อรู้สึกว่ามันมีแต่เรื่องสนุกสนุก
อืม สำหรับคนที่ ยังไม่ได้อัปเดตกับคุณจรเพราะตอนนี้หลายๆคนก็น่าจะคิดว่าเป็นแค่นักร้องอ่ะตอนเนี้ยทำอะไรบ้าง
ตัดเรื่องนักร้องไปก่อนนะพ่อทำ
อ่าครับ
East Internet KSC ก็คือภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีไปตราด ไม่ถึงเกาะช้างเนี่ย พ่อให้บริการอินเทอร์เน็ตกับคนในพื้นที่ตั้งแต่ปี 1990 กว่าเป็นผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตมาถึงวันนี้เนี่ย
อืม
วันนี้พ่อเป็นรองนายกสมาคมคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
อือฮึ
แล้วก็มาเป็นผู้ให้ เขาเรียกเป็น founder ผู้ก่อตั้งโครงการ Digital Vaccine ที่กำลังเริ่มต้นที่จะฉีดภูมิคุ้มกันด้านดิจิทัลให้กับ ผู้ที่เป็นสมาชิก ซึ่งสามารถสอบ หลักสูตรให้กลายเป็นอาสาสมัครเฝ้าระวังภัยไซเบอร์ได้ วันนี้ไม่ได้ทำรายการทีวีเพียงอย่างเดียวเราทำเรื่องเกี่ยวกับการทำ production และทำโปรเจกต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอย่างที่พูดไป
อืม
Digital Vaccine ไม่ว่าจะเป็น Sounds of Earth SOE หรือจะเป็นโครงการ StarTech นะครับ
อืมใช่ในโครงการเลย
ก็มีวันเสาร์รายการ Techno Now ที่ทำด้วยกันแล้วก็ The Lighthouse Drive Thru ก็
เออใช่ ใช่ อ่ะแล้ว
รายการเนี้ย
รายการเนี่ย Lighthouse Drive Thru นี่ อยู่มาหลายปีแล้วแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบ บ่อยเหมือนกันนะ นี่เราจะเปลี่ยนอีกป่ะเนี่ย
Lighthouse Drive Thru เราจะเป็นเรื่องของความคิดอ่านของคนต่างๆในมุมมองเขาในรถคันนี้แล้วก็สอง
ครับ
ก็จะเป็นเรื่องของโลกใบนี้ละนะเพราะฉะนั้นการเดินทางของเราในแต่ละที่อย่างเช่นวันนี้เรามาที่จังหวัด
อ่า สระบุรี
อย่างวันนี้เนี่ยพ่อแค่รู้มาว่าเรากำลังจะต้องไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
อ่า
แล้วไปเจอคนคนหนึ่ง
โอเค
จะเป็นคนที่มานั่งอยู่กับพ่ออยู่ข้างหลังและจัสตินจะขับรถให้พ่อ
โอเคแล้วก็ขับได้ครับ
และอีกอย่างนึงคือ ที่จะเปลี่ยนแปลงไป
อือฮึ
เพราะรถคันนี้เนี่ย เป็นรถที่มีเขาเรียกว่ามัลติมีเดียหลากหลายรูปแบบทำให้พ่อเกิดแรงบันดาลใจที่จะทำให้มีคอนเซปต์ใหม่คอนเซปต์ที่ชื่อว่า Music Delivery
อ๋อ อ๋อเป็น live music ใช่ไหม
ใช่
อ่าไหนเล่าดิคืออะไร
รถคันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าต่อ CarPlay ของ iPhone ได้
อืม
ความเป็นมัลติมีเดียของมือถือของพ่อเนี่ยก็จะไปอยู่ในตัวรถคันนี้ทันทีแล้วที่สำคัญมาเราเล่นดนตรี
ใช่
Delivery Music Delivery แล้วเนี่ยเครือข่ายศิลปินของเราจัสตินก็รู้อยู่แล้วก็มีหลายคนที่เป็นจิตอาสาที่มาทำเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมกับเราไม่ว่าจะเป็นอากล้องไม่ว่าจะเป็น
อือฮึ
ทางน้องวิน Squeeze Animal นะครับซานินะครับแล้วก็ list ก็ไปเรื่อยๆเราถึงมานั่นคืออีกเหตุผลหนึ่ง ที่เรากำลังจะเดินทางมาเพื่อมาดู ความสามารถของหูฟังไร้สายของเราในการที่จะเล่นกับอีกที่หนึ่งที่เราจะไป ถ้าวันนี้มีเวลานะ
อืมโอเค
จะถามอะไรอีกไหม
ไม่เป็นไรครับ
งั้นพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อน
All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
เปลี่ยนบรรยากาศมานั่งอยู่ข้างหลังบ้างนะครับตอนนี้นะครับซึ่งพลขับผมคือมหาสมุทรรัตนเวโรจน์ โอเคซึ่งตอนนี้ผมก็มาอยู่กับผอ.ชันณรงค์ก่อนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
หรือเราเรียกกันพี่หนุ่ยนะครับขออนุญาตเปิดหน้าต่างแล้วก็ชมสองข้างทางเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้อย่างที่บอก
ครับ
เราไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนมาไหนได้มากแล้วก็มี
ซ้ายครับ
ผู้เชี่ยวชาญของพื้นที่เนี่ยจะมาเล่าให้เราฟังเรื่องเกี่ยวกับเส้นทาง drive thru ของเราในวันนี้ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในซอยแถบไหนที่เรียกว่าอะไรครับตอนนี้
ครับตรงนี้เป็นซอยเขาเรียกว่าซอยหลังโรงงานหินอ่อน
พูดถึงหินอ่อนเนี่ยเพราะว่าการระเบิดหินในจังหวัดสระบุรีเนี่ยยังมีอยู่แล้วไม่อันตรายหรอครับอยู่กับชุมชนนะฮะ
ครับ ในส่วนของบริษัทหินอ่อนเนี่ย
โอ้โหเนี่ยดูตรงนี้ครับซ้ายมือเนี่ยฮะ
อย่างนี้เป็นการระเบิดหินอายุเก่าๆซึ่งจะเป็นการระเบิดบนภูเขาลงมา จะทำให้เกิดการฟุ้งกระจายของฝุ่นละอองมาก
ครับ
ในปัจจุบันนี้การระเบิดบนภูเขาเนี่ยถูกยกเลิก ก็จะสังเกตว่าจะมีต้นไม้เริ่มขึ้นมาตามหน้าผาหินที่อดีตเคยถูกระเบิดไป
อย่างจุดที่ระเบิดหินเมื่อก่อนหลายปีแล้วเนี่ย ถัดมาอีกนิดเดียวก็เป็นทุ่งนาเลย
ครับ
นะฮะแต่เป็นทุ่งนาผสม
บริเวณนี้ก็จะเป็นทุ่งนา
โอ้โหสวย
เลยไปเห็นทิวต้นไม้เยอะๆนั่นก็จะเป็นสวนพฤกษศาสตร์ผู้แคซึ่งเป็นสวนที่กรมป่าไม้มาอนุรักษ์
ครับ
ป่าไว้
ครับบริเวณที่มีคนอยู่จำนวนเยอะมากเนี่ย ที่มีเสาโทรคมนาคมและมีสัญญาณทั่วถึงเนี่ยซึ่งไม่มีปัญหาดังกล่าวอยู่แล้วถูกไหมฮะตอนนี้
ไม่มีครับ ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารเนี่ยมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่ง
ครับ โดยเฉพาะที่โรงเรียนเล่าให้ฟังที่โรงเรียนนะครับที่โรงเรียนน่านพระรางเนี่ยฮะ ก็จะมี ICT ดิจิทัลชุมชนอยู่
ครับ
ครับของทางกระทรวง
กระทรวงดิจิทัลก็มา
ดิจิทัล
จัดงบประมาณมาเปิดเป็นศูนย์ให้ทั้งนักเรียนให้ทั้ง ชาวบ้านประชาชนได้มาเรียนรู้ในเรื่องของ
ครับ
ICT แล้วก็การ ทำ e-commerce
จัสตินเคยไปดูน้องสอนคนน้องคนหนึ่งเขาใช้เรื่องเกี่ยวกับ การถ่ายทำใช่ไหม
ใช่ครับแค่การจัดเซตสตูดิโอครับ
แล้ว เราเองก็ไปเจอยุวชนคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นอาสาสมัครเฝ้าระวังภัยไซเบอร์ อยู่ในโรงเรียนของอาจารย์ด้วยเหมือนกันนะครับเป็นเครือข่ายของโครงการดิจิทัลวัคซีน เป็นเช่นนั้นไป
ครับ ก็สอดคล้องกับสิ่งที่เราอยากจะให้เกิดให้เป็นกับนักเรียนของเรียนเราในเรื่องของI am smart T ตัวสุดท้ายก็คือเรื่องของเทคโนโลยี รู้จักใช้แล้วก็รู้จักรู้เท่าทันเทคโนโลยีด้วย
ดีเลยฮะ
ครับข้างหน้าวัด ที่จะถึงข้างหน้านี่เป็นวัดศรัทธาประชากรหรือวัดเขาลวก
โอ้ เฮ้ย
เป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งเลยทีเดียวที่
เข้าไปดูไหมครับเอ้ย
โอ้น่าสนใจครับเข้าทางโรงเรียนก็ได้ครับเข้าทางประตูโรงเรียนข้างหน้าก็ได้ครับในหลวงรัชกาลที่9นะครับ
เข้าไปดูนะ เข้า ครับ
เสด็จมาประกอบพระราชกรณียกิจถึง3ครั้งด้วยกัน
ผมดีใจมากเลยที่เราเดี๋ยวผมอยากจะลงไปที่วัดนะครับ ไปกันต่อครับ Drive thru โอ้ทางนี้ก็คือสวยโอ้นี่เหมือนสวิตเซอร์แลนด์เลยนะเนี่ย
<laughs>
ดูดิมีต้นสนอยู่ซ้ายขวาแล้วก็มีเขาลูกเบ้อเร่อเลยอยู่ข้างหน้า
ชื่อที่ชาวบ้านแถวนี้เรียกเขาใหญ่เป็นเขาที่ถูกระเบิดหินไปหลายสิบปีแล้วก็ตอนนี้ก็งดการระเบิด
เป็นไงบ้างจัสตินสนุกไหม
อืมก็เพลินอยู่แล้วขับต่างจังหวัดอะชอบอยู่แล้ว
ดีเหมือนพ่อเลย สำคัญคือเขาเรียกว่ามี local guide
ครับ
แบบนี้เนี่ย
ครับ
แบบได้อรรถรสมากเลย
อืม
เราจะไปไหนนะครับ
ครับเดี๋ยวก็จะพาผ่าน ร้านสุกี้แพะตุ๋นซึ่งเป็นร้านที่มีชื่อเสียงมา
โอ้ยหิวเลย
ประมาณ50 กว่าปีแล้ว
โอ้โห
เขาเรียกว่าร้านสุกี้โกหยง
ใครเป็นคนเจ้าของกิจการที่นี่ครับแต่เดิมทีเลย
อากง
อากงสวัสดีครับ อากงกันแน่ผมก็อยากกินนะจริงๆแล้ว เอ้าพ่อหนุ่ม นี่คือหนุ่ม Digital Vaccine นะครับอาสาสมัครเฝ้าระวังภัยไซเบอร์ โครงการที่เราทำเรื่องเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนเพื่อ เพิ่มภูมิคุ้มกันทางด้านดิจิทัล โลกกลมไหม <laughs> ได้เจอกันจริงๆอาหารนี่เดี๋ยวเราสั่งแล้วก็อาจจะเดี๋ยวให้ทีมงานเข้ามาดูแลดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะกลับไปที่โรงเรียนต่อ ได้น่าเสียดายแต่ขอให้ผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้นะ จะว่าไปแล้วนะจะว่าไปแล้วเนี่ย ผมไม่รู้ว่าหลายๆไม่รู้ว่าพี่หนุ่ยเองเคยได้ยินหรือเปล่านะแต่ว่าผมมีเพลงเพลงหนึ่งที่ผมบอกในรถอ่ะ ผมได้มีโอกาสได้เดินทางไปช่วงนี้เนี่ยผมจะเรียกว่าเป็นอาสาสมัครในการเดินทางไปตามศูนย์ที่เขาฉีดวัคซีน แล้วผมก็มาที่สระบุรีโดยไม่รู้ตัว ผมก็มีทีมงานติดต่อไปแล้วปรากฏว่าภาพที่ออกมา เป็นแบบนี้ครับ
เมื่อพายุ พัด มา และท้องฟ้าไม่สดใส ไม่เป็นไร แค่หัวใจยังสู้ทน ในวันนี้ผู้คน สับสนกับความเป็นจริง ทุกสิ่งจะผ่านพ้น ไปด้วยกัน
All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
จริงๆจริงๆผมอยากจะถอดหน้ากากมากเลย <laughs> ขอแอบถอด
จริงๆถ้าเราไกลนิดนึงก็ได้ไหมถ้าถอดหน้ากากเรานั่งไกลอ่ะให้ภาพเห็นว่าไกลๆกันโอเคไหม
อย่างนี้ได้ไหม เพราะอยากสูดอากาศ <laughs> โอ้ย จริงๆแล้วพี่กับผมอะเราเคยยืนอยู่ตรงนี้ด้วยกันตอนที่จัสตินอายุประมาณ6 ขวบ
ครับยังเล็กๆอยู่
ยังเล็กอยู่
ครับ
ผมรูปภาพที่ประทับใจผมมากที่สุดแล้วก็ ทำให้ผมคิดถึง เพื่อน
ครับ
และครอบครัวในเวลาเดียวกันเนี่ยก็คือ ตอนที่จัสตินตอนนั้นจัสตินจำภาพที่เคยถ่ายตรงนี้ได้ป่ะ
จำได้จำได้
นะ
จำได้ตรงประมาณนี้ใช่ไหมเล่นกลองตีกลองอยู่อะ
เนี่ยตรง จัสตินตีกลองอยู่ผมเอาวงนูโวมาแล้วเราก็มาท่องเที่ยวแหละ ไม่ได้มาเล่นดนตรีจริงจังอะไร
ครับ
แล้วก็ <laughs>
ไปสนุกข้างบนไปสนุกข้างบน
มาเล่นโกคาร์ท ไปสนุกข้างบนมาสวนสนุกข้างบนมา
ครับ
จากเด็กมาเป็นผู้ใหญ่อย่างเนี้ยอย่างผมแล้วจัสตินตอนนั้นเนี่ยเราวันนี้ดูดิ
เป็นหนุ่มแล้วเป็นหนุ่มแล้วแล้วลีลาได้เลยนะอารมณ์ศิลปินออกเลย
<laughs> ครับ พี่ไม่ถึงที่นี่ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นน่าจะ27
ที่นี่กี่ปีแล้วฮะเนี่ย
32 ปีครับ
32 ปี
ครับ32 ปีก็ครึ่งชีวิตพี่ละ
วันนั้นมาเห็นที่แปลงนี้แล้วคิดยังไงอยู่ฮะคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไหม
ไม่ครับสมัยตอนที่มาแรกๆเขาว่าเราบ้าทิ้งเงินเดือนทิ้งอาชีพทิ้งอะไรแล้วบอกว่าไม่ไหวแล้วเรารู้สึกโลกนี้มันโหดร้ายแล้วเราก็ กลับมาอยู่ในทุ่ง ในป่าข้าวโพดป่ามันแล้วก็เราก็ทำเกษตร
เริ่มจากแปลงไหนจุดไหนก่อนนะฮะ
แปลงเกษตรจริงเริ่มในทุ่งหญ้าด้านนี้แหละครับบริเวณนี้กับแปลงที่เราเห็นที่เป็นรั้ว
ทำให้เห็นเลยว่า ธรรมชาติอยู่ที่นี่ตลอดไป
ครับ
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปคือเราต่างหาก คือเราก็จะ
ใช่เขายังคงอยู่ ภูเขาลูกนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยน
ใช่ถูก
ต้นไม้ก็มีแต่นับวันจะโตขึ้น
ครับ
ถ้าเรารู้จักรักโลก รักคนอื่นๆรักครอบครัว รักพี่รักน้องรักเพื่อนบ้านแล้วมันจะขยายวงไปยิ่งใหญ่เอง คนที่จะรักโลกได้นั้นบางทีเหมือนกับคนที่เขาปล่อยวางมาพอสมควรแต่ถ้าคนนี้ไม่ปล่อยวางก็จะมุ่งหวังผลประโยชน์จากโลกเวลานักท่องเที่ยวหรือคนอื่นๆที่เขาเข้ามาเห็นสิ่งแวดล้อมที่นี่เขามักจะบอกว่า ว้าวหรือชื่นใจ เอางี้คุณจรเข้ามาคุณจรเห็นก้นบุหรี่สักมวนไหม
ไม่ครับ
หรือเศษขยะหรืออะไรต่างๆนั่นก็คือสิ่งที่เรามันมองเห็นเป็นสัจธรรมได้ว่าเฮ้ยเขาปฏิบัติจริง
ไม่เห็น ผมรู้สึก อืม
พนักงานที่นี่ทุกคนเขาดูแลจริง และก่อนที่พนักงานจะดูแลได้มันก็ต้องมาจากตัวเรามันคืออินไซต์ไงเราก็สอนลูกสอนหลาน สอนพ่อแม่พี่น้องเรา เพื่อนร่วมงานเราแล้วก็ให้เห็นเวลานักท่องเที่ยวเขาเข้ามาเนี่ยเวลาเขาเห็นความสะอาดเขาไม่กล้าทิ้งนะ ลูกค้าหลายคนไม่รู้เลยนะว่าตัวเองกำลังทานผักออร์แกนิกอยู่ หลายท่านไม่รู้เลยนะว่าเขากำลังทานไข่อารมณ์ดีอยู่เพราะไก่เราไม่ได้ไปถูกกักขังอยู่ในซองเล็กๆแล้วก็สั่งให้กินอาหารแล้วก็ไก่แล้วก็ไข่ออกมาเลยไม่ใช่เราคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมแม้กระทั่งว่า
ครับ
ชีวิตที่สัตว์อยู่เนี่ยเขาต้องอยู่แบบมีคุณภาพแล้วเห็นไหมหมาที่นี่อยู่ในทุ่งหญ้า
ครับ
ถามว่าเอ๊ะเราไม่กลัวมันวิ่งหนีไปบ้านอื่นเหรอไม่เป็นไรเขาไปเดี๋ยวเขาก็มาขอเพียงแต่ว่า
<laughs> อืม
ม้าเราต้องไม่ไปทำร้ายเพื่อนบ้านไม่ไปกัดกินพืชผักที่เขาปลูกอยู่อะไรเงี้ย
ครับ
คือมันต้อง อยู่ร่วมกันระหว่างเรากับเพื่อนบ้านกับคนรอบข้างมันต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน
ครับ ครับ
เยียวยากันเอง
พี่เอาผมจะเล่าให้ฟังผมได้มีโอกาสเอาโครงการ SOE เนี่ยไปคุยกับทางทททนะฮะ
ครับ
ต้องบอกว่าต้องขอบคุณทางผู้บริหารทททที่เขา ให้ความเห็นชอบในเรื่องที่จะสร้าง งานที่เราเรียกว่าสุนทรีนุรักษ์ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมกับจัสตินเนี่ยจะเอา เทคโนโลยีของ SOE เป็นเรื่องของหูฟังเนี่ยเพื่อมาดูว่าจริงๆแล้วระยะทางเราได้เท่าไหร่เพราะว่าแต่ละที่ที่เราไปเนี่ย เราไม่เคยรู้หรอกมันไกลได้แค่ไหนแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยของพี่เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้วัดกันว่าไกลแค่ไหน
น่าจะได้ถึง 300-400 เมตรนะ
ผมว่าถือโอกาสนี้เลยดีกว่า
ครับ
ลองดูว่าถ้าผมเล่นดนตรีตรงนี้
ครับ
ระบบของเราเนี่ยจะสามารถโดยไม่มีเสียงเนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหนเพราะว่าเราไม่เคยวัดเลย
จะไปได้ไกล ครับ
อาจจะต้องใช้วิธีการวัดก็ดีหรือ
ได้ส่งสัญญาณ <coughs> เดี๋ยวส่งสัญญาณให้ว่าโอเคนะยังได้ยินอยู่
ได้ครับ เพราะพี่เองก็รู้ระยะทางตรงนี้อยู่แล้วถูกไหมฮะในมือถือก็สามารถวัดได้ด้วยเหมือนกันผมก็เลยจะขอมอบเพลงนี้ใส่
ครับ ใช่
ที่เคยเป็นมา
หูฟังพี่ ชื่อเพลงพึ่งพาอาศัย
จะยังเป็นไป
โอ้น่ารักมากครับยินดีครับยินดีครับ
พอดีเลยพอดีเลยเดี๋ยวอยู่นี่อยู่นะผมขออนุญาตเลยนะครับ
เรายังคงต้องเอื้อเฟื้อกันและกันหยดน้ำ
ครับได้ครับ
กลายเป็นลำธารกิ่งไม้ กลายเป็นร่มเงา รุ่มร้อน กลายเป็นบรรเทา ให้โลกใบนี้ยังยืนยง ชั่วนิรันดร์ หากจะลองรักโลกนี้ได้อย่างไร ก็อยู่ที่ใจเราร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว อย่างน้อยก็ให้เขายังคงมีอยู่ต่อลมหายใจ แค่สองมือเราก็ทำได้ กลับคืนความสวยงาม เป็นไงบ้างพี่
ต้องบอกว่าหูฟัง ละเอียดมากเพราะมาก ระยะทางที่ได้น่าจะประมาณ 200 เมตรไม่ขาด
ครับ
ต้องขอบคุณคุณจรแล้วก็ทีมงานพี่ต้องขอขอบคุณเพราะว่า
ครับ ขอบคุณนะ
มีโปรดิวเซอร์หรือจะมีคนที่จะทำรายการอย่างนี้เนี่ย ในเมืองไทยพี่ก็เห็นนะแต่ว่าไม่เคยเห็นใครที่อินแล้วก็ลึกซึ้งเท่ากับคุณจร
ขอบคุณมากครับ
พี่ฟังแล้วน้ำตาจะไหล
อยู่ด้วยกัน
ถ้าเราไม่ดูแลตรงนี้โลกสลายแน่
ครับ
ครับก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับก็ ขอขอบคุณถ้ามีอะไรพี่รับใช้ที่นี่
ครับ
กิ้งก้างหาเลยนะ
ได้ครับ